คุณเคยสงสัยไหม ว่าชายหนุ่มผู้เติบโตในวัดเส้าหลินจะสามารถเอาชีวิตรอดในโลกภายนอกได้อย่างไร สิ่งที่เขาจะพบ ไม่ได้เป็นแค่ศัตรูธรรมดา แต่เป็นเงาลึกลับที่คอยจ้องเขาอยู่ทุกฝีก้าว และของลับที่อาจเปลี่ยนชีวิตทุกคนไปตลอดกาล เขาจะเอาตัวรอดจากการต่อสู้ที่โหดร้ายนี้ได้หรือไม่ หรือทุกอย่างจะพังทลายเพียงเพราะความไม่ระวังครั้งเดียว เตรียมตัว เพราะทุกความลับทุกความกลัวและทุกความตื่นเต้นกำลังรอคุณอยู่ในเรื่องราวนี้ คุณกล้าติดตามเขาจนจบหรือไม่ เด็กหนุ่มเดินเข้ามาในป่าเก่า ต้นไม้สูงและหนาทึบทำให้แสงแดดส่องลงมาได้น้อย ลมพัดแรงใบไม้กระทบกันเป็นเสียงคล้ายกระซิบ กลิ่นชื้นของดินและไม้เน่าเข้ามาในจมูก เขาสัมผัสถึงความเงียบที่แปลกประหลาด ทุกก้าวของเขาดังก้องในความว่างเปล่า เสียงนกร้องหายไปอย่างกระทันหัน และความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย อยู่ๆมีเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง เขาหันกลับแต่ไม่มีใครอยู่ หัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างไม่อาจควบคุม เงาเคลื่อนไหวอยู่ในมุมสายตา เด็กหนุ่มก้าวเข้าใกล้ศาลาเก่า ไม้กรอบใต้เท้าเขา ฝุ่นและใยแมงมุมปลิวเข้าตา สายตาเขาติดอยู่กับร่างคนหนึ่งที่อยู่ในเงามืด ร่างนั้นนิ่งและไม่พูด ดวงตาของมันเรืองแสงสีแดงจางๆ เด็กหนุ่มรู้สึกถึงความเย็นเหมือนน้ำแข็งผ่านกระดูก ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดเคลื่อนไหว ร่างนั้นเริ่มเดินเข้ามา เสียงลมหายใจหนักและชัดเจน เด็กหนุ่มถอยหลังแต่พื้นไม้แตกใต้เท้า เขาสะดุ้งและล้มลงกับพื้น ร่างนั้นยื่นมือเข้าหา มือเย็นเยียบสัมผัสผิวของเขา หัวใจเขาแทบหยุดเต้น และในทันใดนั้นร่างนั้นก็ยิ้ม เด็กหนุ่มถอยหลังลมหายใจเริ่มติดขัด ร่างนั้นยังยิ้มอยู่มือยื่นเข้ามาใกล้ ความเย็นที่มือสัมผัสผิวของเขาทำให้เส้นเลือดแข็งตัว หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะกระแทกอก เขามองรอบตัวแต่ศาลาเก่ากลับเหมือนขยายออก เงาของต้นไม้ทอดยาวจนคลุมทุกอย่าง แสงจางจากพระอาทิตย์ถูกกิ่งไม้บัง ทำให้เกิดเงาที่เหมือนมีชีวิต ทุกสิ่งรอบตัวเงียบจนเขาได้ยินเสียงเลือดตัวเอง เด็กหนุ่มพยายามลุกขึ้นแต่ขาของเขาอ่อนแรง ร่างนั้นเข้ามาใกล้กว่าเดิม และในทันใดเสียงลมกรรโชกผ่านหน้าต่างไม้ กระแทกหน้าผากเขาแรงๆทำให้ปวดจนน้ำตาแทบไหล ใคร คุณคือใคร เขาพูดเบาๆ แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ ร่างนั้นเพียงก้าวช้าๆเข้ามา เสียงฝีเท้าแทบไม่ดังแต่ทำให้หัวใจเขาเต้นผิดจังหวะ เด็กหนุ่มสังเกตเห็นว่าร่างนั้นไม่ได้มีขาเหมือนคนปกติ มันเหมือนลอยเหนือพื้น และเมื่อมันยกมือขึ้นแสงเล็กๆส่องจากนิ้ว เหมือนหยดน้ำแข็งเย็นเฉียบ เขารู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง เหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้นทุกที เขาหันไปทางประตูหวังจะหนี แต่ประตูถูกปิดสนิทด้วยไม้เก่า มือของเขาสัมผัสกับพื้นไม้เย็น ฝุ่นและใยแมงมุมติดนิ้ว กลิ่นชื้นและเหม็นเน่าของไม้เก่าผสมกับกลิ่นโลหิตจางๆ เขาเริ่มมึนหัว ร่างนั้นขยับเข้าใกล้ ใบหน้าเริ่มชัดเจนมากขึ้น มันมีตาสีแดงลึกและรอยยิ้มที่กว้างเกินปกติ เด็กหนุ่มรู้สึกเหมือนสายตาถูกดูดเข้าไป ทุกสิ่งรอบตัวมืดลง และโลกเหมือนหยุดหมุน คุณต้องการอะไรจากฉัน เขาส่งเสียงออกไป แต่ร่างนั้นยิ้มเพียงอย่างเดียว ไม่พูดไม่ขยับปาก แค่ยกมือขึ้นเหนือหัวเขา เหมือนจะปล่อยพลังบางอย่าง ลมแรงกว่าที่เคยพัดเข้ามา พัดผมของเขาปรกหน้า กลิ่นเหม็นคละคลุ้งจนแทบอาเจียน เขาพยายามหายใจลึกๆแต่ไม่สามารถ อากาศรอบตัวแน่นราวกับถูกบีบ เด็กหนุ่มจำได้ถึงเทคนิคที่เคยเรียนในชั้นเรียนวิชาสู้รบ เขาพยายามเก็บความกลัว ตั้งสมาธิ แต่แรงดึงดูดร่างนั้นทำให้เขาแทบยืนไม่อยู่ จู่ๆร่างนั้นหายไป เพียงเสี้ยววินาที ความเงียบกลับมาครอบงำ และเด็กหนุ่มมองไปรอบๆ แต่ทุกอย่างยังเหมือนเดิม เหมือนโลกหยุดหายใจ เสียงกรีดดังจากด้านหลัง เขาหันไปทันที พบร่างนั้นปรากฏขึ้นใกล้กว่าที่คิด มือข้างหนึ่งยกสูง และอีกข้างจับอะไรบางอย่างเหมือนคทา เด็กหนุ่มรู้สึกถึงแรงดึงดูดรอบตัวที่หนาขึ้น เส้นผมปลิวตามลม เขาเหมือนถูกดึงเข้าสู่ร่างนั้นโดยไม่เต็มใจ เขากระโดดถอยหลัง พยายามหลบ แต่เท้าเหยียบแผ่นไม้ที่ผูกรอบ มันแตกเสียงดังสนั่น ร่างนั้นยิ้มกว้างเหมือนรู้ทุกการเคลื่อนไหวของเขา เด็กหนุ่มวิ่งไปที่หน้าต่าง แต่อากาศเหมือนหนักขึ้นทุกที ร่างนั้นตามเข้ามา และในขณะนั้นเงาของมันเริ่มขยาย ครอบคลุมทุกสิ่งรอบตัว เขารู้สึกเหมือนถูกกลืนหายไปกับเงามืด เสียงหัวใจดังชัด มือเริ่มสั่น เหงื่อผุดเต็มหน้าผาก ร่างนั้นยื่นมือเหนือหัวเขาอีกครั้ง และเด็กหนุ่มรู้สึกถึงไฟเย็นบางอย่างผ่านนิ้ว ทันใดนั้นแสงเล็กๆกระพริบมาจากมุมห้อง ร่างนั้นหยุดชั่วคราว เหมือนถูกบางสิ่งทำให้รบกวน เด็กหนุ่มใช้โอกาสนี้ กระโดดออกจากเส้นทางของมัน เขาวิ่งผ่านศาลา ลมพัดแรงและใบไม้กระทบกันเหมือนเสียงกรีดร้อง ทุกก้าวของเขาดังก้องจนตัวเองตกใจ ฝุ่นละอองฟุ้งกระจายเข้าตา ทำให้เขาต้องหลับตาและใช้มือปัด ร่างนั้นปรากฏต่อหน้าอีกครั้ง ไม่พูดไม่ขยับ เพียงยืนอยู่เฉยๆ สายตาแดงจ้องเขม็ง เด็กหนุ่มรู้สึกเหมือนเวลาช้าลง ทุกลมหายใจหนักและยาว เขาพยายามคุมสติ แต่ความกลัวเริ่มจับตัวเขาแน่น ร่างนั้นก้าวช้าๆแต่มั่นคง และเมื่อมันยกมืออีกครั้ง เด็กหนุ่มเห็นไฟเล็กๆลุกขึ้นบนฝ่ามือของมัน ทุกอย่างรอบตัวสั่นไหว ฝุ่นและใยแมงมุมฟุ้งเต็มอากาศ กลิ่นเหม็นของไม้เน่าและโลหิตตะลอยเข้าจมูก เขารู้สึกเหมือนเลือดแข็งตัว และขาแทบทรงตัวไม่ได้ เขาพยายามถอยหลังแต่พื้นไม้แตก ร่างนั้นเข้ามาใกล้ทุกที และเด็กหนุ่มสัมผัสถึงความเย็นที่มือ มันเย็นจนกระดูกแทบแตก สายตาแดงของร่างนั้นสะท้อนความมืดในใจเขา ทันใดนั้นเสียงลมพัดแรงจนประตูเปิด แสงสว่างสาดเข้ามา ร่างนั้นถอยหลัง และเงาของมันเริ่มจาง เด็กหนุ่มใช้โอกาสนี้วิ่งออกจากศาลา เขาล้มลงกับพื้นดินชื้น หายใจแรงจนแทบหมดแรง แต่เขารู้สึกเหมือนบางสิ่งยังตามมา และเสียงหัวใจเต้นแรงยิ่งขึ้น เขารู้ว่าความช็อกครั้งนี้ยังไม่จบ ร่างนั้นปรากฏอีกครั้งบนต้นไม้สูง เงาของมันทอดยาวไปทั่วป่า เด็กหนุ่มลุกขึ้นทันที รู้สึกถึงลมเย็นพัดเข้าหาอีกครั้ง และเสียงฝีเท้าของมันเริ่มดังขึ้นชัดเจน ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดเคลื่อนไหว แมลงไม่ส่งเสียงนกไม่ร้อง ลมเพียงพัดเอาความเงียบเข้ามา และเด็กหนุ่มรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง เหมือนโลกทั้งใบถูกดึงเข้าสู่เงามืด เขาหยุดและหันไปมอง สายตาของร่างนั้นเจาะลึกเข้าหาเขา รอยยิ้มกว้างเหมือนจะกลืนเขาเข้าไป มือยกสูงเหนือหัวเขาอีกครั้ง และเด็กหนุ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่แข็งแรงเกินกว่ามนุษย์ เขาหายใจไม่ออก รู้สึกถึงความหนาวเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง แต่ในใจก็เกิดประกายความกล้า เขาเตรียมตัวพุ่งเข้าหา พยายามเอาชนะความกลัว ร่างนั้นชะงัก เหมือนรับรู้ถึงความตั้งใจของเขา และสายตาแดงของมันสั่นเล็กน้อย เด็กหนุ่มกลั้นใจกระโดดตรงเข้าไป สัมผัสมือของมัน ไฟเย็นสาดเข้าร่างเขา แต่เขาไม่ถอย ร่างนั้นสถานและถอยหลัง และความมืดเริ่มแตกออก แสงเล็กๆเริ่มส่องเข้ามาในป่า เด็กหนุ่มทรงตัว หายใจแรงแต่มั่นคง ร่างนั้นเริ่มจางลง เหมือนถูกแสงทำให้สลายไป และเขายืนอยู่ท่ามกลางป่าที่เริ่มกลับมาเป็นปกติ เด็กชายสูดลมหายใจลึก มองไปรอบๆ ป่าทั้งหมดเงียบสงัด มีเพียงเสียงใบไม้และลมที่พัดเบาๆ แสงสว่างน้อยมาก ทุกมุมเต็มไปด้วยเงามืด ดวงตาเขาเริ่มพร่ามัว และเขารู้สึกเหมือนมีบางคนกำลังสังเกตเขา จู่ๆลมพัดแรงขึ้น เสียงใบไม้ขูดกับพื้นเข้าหูเขา หัวใจเต้นแรง มือสั่น เด็กชายหันกลับไปมอง ไม่มีใครอยู่ แต่หัวใจบอกเขาว่ามีบางอย่าง เขานึกถึงการฝึกฝนในวัดเส้าหลิน และพยายามควบคุมตัวเอง ลมพัดแรง กิ่งไม้โยกไปมา เสียงใบไม้ขูดพื้นดังชัดขึ้น เขาหยิบไม้เก่าขึ้นมา ยืนอยู่ในท่าป้องกันตัว เงาดำปรากฏตรงหน้าเขา ดวงตาแดงก่ำ และความเย็นแปลกๆแทรกซึมทั่วร่าง ทุกลมหายใจรู้สึกหนัก เด็กชายถอยหลัง แต่เงาดำเคลื่อนเร็ว ทุกก้าวทุกลมหายใจกลายเป็นความท้าทาย เงาคืบคลานเข้ามา ยกมือเหมือนควบคุมอะไรบางอย่าง เด็กชายรู้ว่าไม่สามารถวิ่งหนีได้อีก จึงสูดลมหายใจลึก และเตรียมพร้อมต่อสู้ด้วยทักษะที่ฝึกฝนมา ทุกก้าวและการเคลื่อนไหวของเขาทำให้เงาสับสน เขากระโดดและผลักเงาออกไป แต่เงายังลุกขึ้นใหม่ เด็กชายรู้ว่านี่ไม่ใช่จุดจบ เขาหยิบไม้ขึ้นใหม่ รอจังหวะโจมตีของเงา เมื่อเงาโจมตีเขาใช้ความคล่องตัว หลบไปด้านหลังและสวนกลับ เงาล้มลง เด็กชายสูดลมหายใจลึก และก้มศีรษะแสดงความขอบคุณ เช้าวันต่อมาผู้เฒ่าวัดเส้าหลินเรียกเขาไป และกล่าวว่า ทักษะของเจ้าประทับใจทุกคน และเจ้าเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด เด็กชายตื่นเต้นที่จะไปเมือง และถูกส่งไปอยู่บ้านนักวิทยาศาสตร์ ที่นั่นเขาสามารถเรียนและฝึกต่อ โรงเรียนในเมือง เด็กชายไปถึงบ้านนักวิทยาศาสตร์ เจอกับลินเด็กชายอายุ 15 ปี ลินเป็นนักเทควันโดและหัวหน้าของโรงเรียน และเจียเด็กหญิงเป็นผู้จัดการของเขา เด็กชายทำให้เจียประทับใจด้วยทักษะเส้าหลิน มีผู้บุกรุกเข้ามาในห้องทดลองนักวิทยาศาสตร์ สอบถามเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ เด็กชายและเจียไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เจียนำเด็กชายไปห้องน้องชาย จากนี้เจ้าจะอยู่ที่นี่ เปิดพัสดุ พบแพนด้าเล็กๆอยู่ข้างใน เจียเปิดสวิตช์แพนด้าพูดว่า ชื่อของเจ้าอะไร เจียตอบ แพนด้าตรวจสอบและพูดถึงการตั้งรหัสผ่าน เสียงแพนด้าเป็นเสียงแม่ของเจีย เจียกล่าวว่า แม่ฉันคิดถึงแม่ แพนด้าตอบว่า ฉันก็คิดถึงเจ้าเช่นกัน วันแรกในโรงเรียน เด็กชายเตรียมตัวไปโรงเรียน ดูการต่อสู้ของลิน และเรียนรู้เทคนิคต่างๆ ในทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายเขาทำได้ดีที่สุด ทำทั้งวิดพื้นและกระโดดได้อย่างสมบูรณ์แบบ น้องสาวลินและเจียประทับใจ เด็กชายฝึกสอนน้องชายด้วย กลางคืนผู้บุกรุกเข้าบ้าน เด็กชายและลินต่อสู้และชนะ แพนด้ากลับไปหาคุณเจีย นักวิทยาศาสตร์ปลอดภัย ตำรวจมาถึง ผู้ร้ายถูกจับ ซอฟต์แวร์กลับคืนแก่นักวิทยาศาสตร์ เด็กชายและน้องชายได้รับรางวัลความกล้าหาญ ลินชนะการแข่งขันระดับชาติ ทุกคนปรบมือให้กำลังใจ เรื่องราวยังดำเนินต่อไปด้วยความตึงเครียดและการผจญภัย เด็กชายสูดลมหายใจลึกอีกครั้ง เขารู้สึกถึงความเงียบที่ผิดปกติในห้องเรียน ทุกเสียงเหมือนถูกกลืนไปกับเงา เพียงเสียงลมหายใจของเขาที่ก้องในห้อง เขาเดินช้าๆไปตามทางเดินไม้ ทุกก้าวส่งเสียงกรอบแกรบใต้ฝ่าเท้า ลมเย็นพัดเข้ามาจากหน้าต่างเปิด ทำให้ผมและเสื้อของเขาขยับไหว ทันใดนั้นมีเสียงดังแปลกๆจากมุมหนึ่งของห้อง เด็กชายชะงัก หัวใจเต้นแรง ทุกเส้นประสาทตื่นตัว เขามองไปรอบๆ ความมืดในมุมห้องเหมือนขยับ มีเงาบางอย่างเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนมีใครจ้องเขาอยู่ เด็กชายหยิบไม้ขึ้นแน่น และยืดตัวในท่าป้องกัน สายตาไม่ละจากเงานั้น ลมหายใจของเขาเริ่มสั่น เงาเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้ ดวงตาของมันแดงก่ำ และร่างกายของมันเหมือนล่องลอย ทุกครั้งที่มันเคลื่อนไหวฝุ่นและฝุ่นละอองลอยขึ้น เด็กชายจำเทคนิคจากวัดเส้าหลิน เขาเคลื่อนไหวช้าๆแต่มั่นคง ร่างกายเตรียมพร้อมทุกท่า กล้ามเนื้อทุกส่วนตึงตัว เมื่อเงาโจมตี เขาหลบไปด้านข้าง และสวนกลับด้วยไม้ ไม้กระแทกไปยังร่างของเงา แต่เงาเหมือนไร้น้ำหนัก มันเลื่อนไหลไปด้านหลังอย่างรวดเร็ว เด็กชายรู้ว่าต้องใช้ทั้งความเร็วและความฉลาด เขากระโดดขึ้นบนโต๊ะ ใช้แรงจากพื้นและไม้ช่วยในการโจมตี เงาหลบและหมุนตัว แต่เด็กชายปรับตัวทัน เสียงฝีเท้าของพวกเขาก้องไปทั่วห้อง แต่เด็กชายไม่หวั่น เขาโฟกัสทุกสิ่งรอบตัว ทุกเงาทุกเสียงทุกลม ทันใดนั้นแสงจากหน้าต่างสาดเข้าตา ทำให้เด็กชายพร่ามัว เงาโจมตีทันที แต่เด็กชายใช้ทักษะหลบต่ำ และโจมตีรอบตัวเงา เงาล้มลงกับพื้น ฝุ่นฟุ้งกระจาย เด็กชายใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาที ลุกขึ้นยืนและเงยหน้าขึ้น เขาเห็นว่ามีเงาอีกตัวหนึ่งในมุมห้อง มันถือของบางอย่าง เด็กชายเข้าใจทันทีว่ามันต้องการขโมยสิ่งนั้น เขาไม่สามารถปล่อยให้เกิดขึ้นได้ เด็กชายวิ่งอย่างเงียบๆ ยืดตัวต่ำเพื่อไม่ให้เงาสังเกต ทุกก้าวของเขาเหมือนสายลม เขาเข้ามาใกล้และใช้ไม้กระแทกเงาอีกตัวหนึ่ง เงาโต้กลับทันที แต่เด็กชายใช้เทคนิคหมุนตัวและหลบ ร่างกายของเขาเคลื่อนไหวเหมือนน้ำ ทุกท่ามีความแม่นยำและแรง เงาล้มลงอีกครั้ง เด็กชายใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาที ยกของสำคัญขึ้นและตรวจสอบ มันคือแพนด้าของเจีย เสียงหายใจของเขาเริ่มปกติ แต่หัวใจยังเต้นแรงจากความตึงเครียด เขารู้ว่าครั้งนี้เพียงแค่เริ่มต้น เด็กชายและเจียรวมตัวกัน เตรียมรับมือผู้บุกรุกอีกชุด เจียมองเขาด้วยสายตาเต็มไปด้วยความประทับใจ และความห่วงใย พวกเขาแบ่งหน้าที่ เด็กชายเฝ้าประตู เจียตรวจสอบกล้องวงจรปิด ทุกอย่างต้องเป็นระบบ กลางดึกมีเสียงฝีเท้าอีก เด็กชายมองไปรอบๆ เงามืดขยับเข้ามาอีกครั้ง หัวใจเต้นแรง และเหงื่อเริ่มไหล เด็กชายหมุนตัว ไม้ในมือพร้อมโจมตี เสียงกระทบดังก้อง ฝุ่นและเศษซากฟุ้งกระจาย แต่เด็กชายไม่ถอย เขาโจมตีอย่างแม่นยำ เงาพุ่งเข้ามาแต่เขาหลบอย่างคล่องแคล่ว เขาใช้แรงเหวี่ยงจากไม้และร่างกาย ทำให้เงาล้มลงไปกับพื้นอีกครั้ง เจียเข้ามาช่วย จับมือเด็กชาย และทั้งคู่สู้ด้วยความร่วมมือ ผู้บุกรุกตกใจและพยายามหนี แต่ถูกพวกเขาตามไปอย่างรวดเร็ว เสียงการต่อสู้ก้องกังวานไปทั่วบ้าน ฝีเท้าเสียงไม้กระแทก ทุกอย่างเหมือนอยู่ในฝันร้าย แต่เด็กชายและเจียยังยืนหยัด พวกเขาสามารถกู้แพนด้ากลับมาได้ และป้องกันไม่ให้ผู้บุกรุกเอาสิ่งสำคัญไป เช้าวันต่อมา ตำรวจเข้ามา จับผู้บุกรุกทั้งหมด บ้านกลับมาสงบอีกครั้ง เด็กชายและเจียยิ้มให้กัน รู้สึกเหนื่อยแต่เต็มไปด้วยความภูมิใจ นักวิทยาศาสตร์ปลอดภัย ซอฟต์แวร์สำคัญกลับคืนมา ลินและน้องสาวของเขาเข้ามา ทุกคนปรบมือให้เด็กชายและเจีย พวกเขาได้รางวัลความกล้าหาญ และทุกคนยิ้มให้กันด้วยความดีใจ เรื่องราวยังไม่จบ เพราะผู้ร้ายที่เหลือยังคงวางแผน และความท้าทายใหม่กำลังรออยู่ เด็กชายต้องใช้ทั้งทักษะและความฉลาด เพื่อปกป้องสิ่งสำคัญและคนที่เขารัก ทุกเสียงทุกเงาทุกการเคลื่อนไหว เด็กชายสังเกตทุกอย่าง และพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ ความตึงเครียดยังคงอยู่ และทุกคนรู้ดีว่าการต่อสู้ครั้งต่อไป อาจหนักและอันตรายกว่านี้ แต่ด้วยความกล้าหาญและการฝึกฝน พวกเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้า เด็กชายมองไปข้างหน้า รู้สึกถึงลมเย็น และเสียงป่ารอบบ้าน มันยังคงเคลื่อนไหว เหมือนเตือนเขาว่าการผจญภัยยังไม่จบ เช้าวันรุ่งขึ้นแสงอาทิตย์อ่อนๆสาดเข้ามาในห้อง เด็กชายลินและเจียนั่งอยู่ด้วยกัน พวกเขามองไปที่แพนด้าที่ปลอดภัยอยู่บนโต๊ะ เสียงหัวใจค่อยๆเย็นลง ความตึงเครียดเมื่อคืนค่อยๆจาง นักวิทยาศาสตร์เข้ามา ยิ้มอย่างโล่งใจ ขอบคุณพวกเจ้าทั้งหมดนี้เป็นเพราะความกล้าหาญของพวกเจ้า เด็กชายและเจียพยักหน้า รู้สึกภูมิใจในตัวเอง ลินเดินเข้ามา ยกมือมาปรบเบาๆ นายเก่งมากวันนี้นายแสดงให้ทุกคนเห็นว่าการฝึกฝนและความกล้าหาญสำคัญที่สุด เด็กชายยิ้มอายๆ เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ เจียหันไปมองน้องชายของเธอ และนายก็ทำให้น้องชายฉันปลอดภัยด้วย เด็กชายพยักหน้า น้องชายของเจียยิ้มกว้าง ทุกคนรู้สึกผูกพันกันมากขึ้น หลังจากนั้นพวกเขาไปที่สนามโรงเรียน นักเรียนทุกคนรวมตัวกัน พวกเขาปรบมือให้เด็กชายและเจีย เป็นการแสดงความขอบคุณและชื่นชม เด็กชายมองขึ้นไปบนฟ้า ลมอ่อนพัดผ่าน ทุกอย่างสงบ เสียงนกร้องและใบไม้พริ้วไหว เขารู้สึกถึงความอิสระและความปลอดภัย นักวิทยาศาสตร์เข้ามาใกล้ จากนี้ไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเจ้าจะไม่ต้องต่อสู้คนเดียว เด็กชายยิ้มและก้มศีรษะ เขารู้ว่าการผจญภัยครั้งนี้จบลงด้วยดี แต่เขาก็พร้อมสำหรับสิ่งใหม่ๆที่รออยู่ข้างหน้า ลินยื่นมือให้ เด็กชายจับมือเขาแน่น เป็นสัญญาว่าพวกเขาจะช่วยกันเสมอ เจียและน้องชายของเธอยืนอยู่ข้างๆ พวกเขายิ้มและหัวเราะ บ้านกลับมาสงบอีกครั้ง แต่ความทรงจำและบทเรียนจากการต่อสู้ยังคงอยู่ในใจของทุกคน เด็กชายก้าวออกไปจากบ้าน รู้สึกถึงความอบอุ่นของแสงอาทิตย์และลม ทุกอย่างเงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยความหวังและพลัง เขารู้ว่าแม้เรื่องราวอันตรายและความท้าทายจะผ่านมาแล้ว ความกล้าหาญและมิตรภาพคือสิ่งที่จะคงอยู่ตลอดไป และครั้งต่อไปที่ต้องเผชิญอุปสรรคเขาจะไม่กลัวอีก เด็กชายหันกลับมามองเพื่อนๆของเขา พวกเขายิ้มให้กัน แล้วทุกคนก้าวไปข้างหน้าพร้อมกัน สู่โลกใหม่ที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้และความสงบ เรื่องราวจบลงด้วยความอิ่มเอมใจ ความกล้าหาญและมิตรภาพชนะทุกอุปสรรค และทุกคนได้เรียนรู้ว่าการต่อสู้และความกลัวทำให้เราเข้มแข็งขึ้น